สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับ เลขนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก เดือนสี่ อ่ะมาดูนะคะเลขวันที่สองนะคะสองเดือนห้านะคะสองพฤษภากัน ซึ่งนะอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะบอกอะไรนะคะ บอกอะไรให้ด้วย เพราะว่า อ่ะถ้าใครใครที่ได้จัดอันดับกับจ๋าไปนะคะ ก็น่าจะได้โชคเนาะจ๋าให้ไปหกห้าเนาะมันออกห้าหกก็เป็นคู่โต๊ดกันก็แล้วกันนะคะอ่ะถ้า อีกหนึ่งชุดที่จ๋าบอกว่าถ้าเว็บเปิดนะให้รีบซื้อจ๋าสรุปให้แค่ชุดเดียวนั่นก็คือแปดเจ็ดก็น่าจะได้โชคนะ ถ้าใครดูจบนะคะ แล้วก็ที่ที่ใครอ่าชอบดูจ๋าจนจบอ่ะก็น่าจะได้โชคกันไปนะคะ ก็ มาเริ่มกันใหม่งวดใหม่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่างวดนี้นะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ผิดรางวัลที่ห้าไปนิดนึงนะคะ เสียดายอีกแล้วนะคะ เลขสามตัวหน้าเนาะมันออกอะไรอ่ะ ศูนย์หนึ่งสามป่ะจ๋าซื้อสามหนึ่งสามอีกแล้ว ผิดอย่างนี้ตลอดเลยนะ อ่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้ววันนี้นะคะ ลงทันทีเลขปฏิทินเขยบุรีรัมย์นะคะ เสือตกถังพลังเงินดี เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะว่ามีเลขไหนบ้างที่น่าลุ้นนะคะ ที่แบบว่าน่าเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะสำหรับในงวดนี้ถ้าใครนะคะถ้าใคร หาซื้อลอตเตอรี่เร็วนะคะ ก็จะมี เปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์ที่จะเสี่ยงโชคได้เยอะนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะจากขอฝากช่องอีกหนึ่งช่องนั่นก็คือช่องสมพรชาแนลนะคะ ติดตามให้จ๋าด้วยนะคะ เอฟ ซี ของจ๋าทุกท่านเลยนะ เอารถหวอมาแล้ว อ่ารถหวอมานะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ให้รถหวอไปก่อนนะคะ สำหรับงวดวันที่สองพฤษภานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเลขไหนที่น่าลุ้นกันก่อนอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะเริ่มที่นะคะเลขปฏิทินนะคะ สำหรับเลขปฏิทินนะก็อยู่ที่ว่าใครถือเลขปฏิทิน ใครถือปฏิทินตัวเลขไหนไว้ในมือนะคะ ซึ่งนะคะของจ๋านะจะเป็นปฏิทินรุ่นนี้นะคะ คือให้ดูหน้าปกไม่ได้เนอะมันโป๊ะเออเดี๋ยวเพื่อนว่าบอกว่าโอ๊ยบ้าอีกแล้วนะคะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นงวดวันที่ สองนะคะ เดือนห้านะคะสองพฤษภาคมนะคะ ก็คือว่าเขาจะลงให้ในจะเป็นของวันที่หนึ่งนะเป็นซึ่งเป็นอ่าวันแรงงานด้วยนะคะ วันแรงงานด้วยเนาะ อ่ะมาดูตัวเลขในปฏิทินเดี๋ยวจ๋าจะเขียนให้เลยนะคะอ่ะอันนี้นะคะเลขปฏิทิน นะ อ่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวจ๋าจะเขียนให้นะ ว่าเขาให้มาตัวไหนบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าจ๋าจะจับตัวไหนให้ไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งกันเอาไว้ก่อนนะ ก็สำหรับนะคะเลขปฏิทินนะคะ จะให้มาในเลขนี้นะคะ ทั้งหมดสามตัวนะคะสามตัวนี้มีหกมีสี่มีห้าไม่ต้องจับเยอะ ไม่ต้องจับเยอะเลยนะคะ ก็เสียดายนะถ้าถ้าหากของงวด งวดวันที่สองพฤษภาเนี้ยเนาะมันไปเป็นของวันที่สิบหกเมษาเออน่าจะได้โชคเยอะเลยเพราะว่ามีเลขแค่สามตัวนะอ่ะถ้านะคะ เดี๋ยวจะจับให้เลยนะเพื่อนๆจะได้แบบไม่ต้องอ่างงอะไรเลยนะคะเพราะว่าเลขมันไม่ได้ซับซ้อนเลยนะคะ อ่ะอันนี้นะคะจับเลขปฏิทินออกมานะสามตัวตัวเดียวเลยนะคะหกสี่ห้า หกสี่ห้านะสองตัวนะคะก็จะมีหกสี่ สี่ห้าแล้วก็หกห้านะมีสามชุดแต่หกห้าห้าหกออกไปแล้วจะออกอีกไหมหรือจะมาออกเป็นเลขชุดสามตัวหกสี่ห้าอันนี้เราก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมกันในงวดวันที่สองพฤษภานี้นะคะสองพฤษภานี้รับรองเลยว่าโชคมันจะแบบมาแบบ กระชั้นชิดมาก <laughs> อะไรประมาณนี้นะเออจ๋าก็เวอร์เวอร์ไปงั้นแหละนะคะเพราะว่าอยากให้มีอรรถรสนะคะอ่ะเขยบุรีรัมย์ให้มาทันทีหลังจากหวยออกนะคะถ้านะคะใครที่ติดตามจ๋าอยู่เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูข้อมูลเก่าด้วยอ่ะ สำหรับเสือตกถังพลังเงินดีงวดนี้นะคะเด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งรองสามอ่ะเด่นหนึ่งรองสามสำหรับเสือตกถังพลังเงินดีนะอ่ะชุดสามตัวก็จะเป็นหกสามหนึ่งนะหกสามเจ็ดหกสามเก้า หกแปดสาม ห้าศูนย์หนึ่งนะคะห้าหนึ่งสองเจ็ดสี่สามแล้วก็เจ็ดหกสามใช่ไหมแล้วชุดสองตัวสองตัวก็จะมีสามหนึ่ง สามสองนะคะสามเก้า หนึ่งสอง สามเจ็ด หนึ่งสาม หกสามแปดสามสองหนึ่งนะคะเก้าสามสี่หนึ่งแล้วก็สามหกทั้งหมดนี้สิบสองชุดชุดสองตัวสามชุดอ่าสามตัวไอ้แปดชุดอ่านะคะอันนี้สำหรับชุดเสือตกถังพลังเงินดีเพื่อนๆดูข้อมูลตามไปแล้วคราวนี้เขยบุรีรัมย์ให้เพื่อนๆดูต้นฉบับไปด้วยเลยนะคะแล้วจ๋าจะจับให้ทันทีให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่หลังหวยออกประมาณ สามสี่ วันนะคะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยซึ่ง เขยบุรีรัมย์นะคะงวดนี้นะคะวันที่สองเดือนห้านะจ๋าขออภัยด้วยจ๋าเขียนวันที่หนึ่งนะก็แก้เป็นวันที่สองแล้วเขยบุรีรัมย์นะคะให้ชุดเน้นมาสองห้าเจ็ดนะคะให้ทันทีเลยนะคะไม่ต้องรออ่ะศูนย์สี่หกนะล่างเก้าสามล่างชุดเดียวเก้าสามแล้วคราวนี้เขาบอกว่าแล้วเขยบุรีรัมย์เข้าไหมเห็นเน้นจังเลยห้าแปดศูนย์อ่ะถ้าใครนะคะได้ดูจ๋าไป อ่าตั้งแต่ ตอนแรกๆเลยอ่ะอ่ะจ๋าได้บอกเอาไว้แล้วใช่ไหมคะว่าให้ดูให้จบแล้วอันนี้นะคะจะเป็นชุดเขยบุรีรัมย์ซึ่งจ๋าก็เขียนไว้นะคะเขาลงให้ในวันที่หกเดือนสี่มันจะออกวันที่สิบหกเดือนสี่ใช่ไหม คือฟันล่างฟันเลขล่างนะเขาให้ฟันสองหก ศูนย์หก ห้าหกนะอ่ะซึ่งเขาก็แถมติดไว้ว่าเจ็ดหกอันเนี้ยถ้าใครมีข้อมูลเก่าจ๋าอยู่อ่ะจะอ่า รู้แล้วก็น่าจะได้โชคกันนะคะแล้วจัดอันดับจ๋าก็จัดให้หกห้าด้วยนะคะห้าหกหกห้าอันนี้จะเป็นเขยบุรีรัมย์ชุดเก่าของงวดวันที่สิบหกเข้านะคะเข้านะคะแต่ว่าชุดสามตัวจ๋าไปเน้นว่าห้าแปดศูนย์ไงอ่าแต่ว่างวดนี้นะคะเขยบุรีรัมย์จัดให้แล้วเน้นเลยนะคะอ่าห้าสองห้าเจ็ดกับศูนย์สี่หกแล้วก็เก้าสามแล้ว คราวนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะที่จ๋าคืออยากให้เพื่อนๆดูต่อนะคะนั่นก็คือจับเลยนะคะจับทันทีนะคะซึ่งนะคะให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้จะเป็นเลขปฏิทินใช่ไหมเลขปฏิทินมีเลขนี้ใช่ไหมคะหกสี่แล้วชุดของเขยบุรีรัมย์ ชุดของเขยบุรีรัมย์ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะมีติดเลขนี้นะคะศูนย์ หก ศูนย์ สี่ หกถ้า ชุดสองตัวออกมาก็จะเป็นสี่หกนะถ้าชุดสองตัวออกมาจะเป็นสี่หกใช่ไหมดังนั้นนะคะจ๋าจับว่าเลขปฏิทินชนกับเขยบุรีรัมย์จะเป็นเลขนี้นะคะหกสี่ นะคะปฏิทินจะติดหกสี่เขยบุรีรัมย์นะคะจะเป็นศูนย์สี่หกซึ่งสี่หกหกสี่เนี่ยนะคะเป็นคู่โต๊ดแล้วคราวนี้ ของเขยบุรีรัมย์ไปชนกับเสือตกถังซึ่งเลขชุดเสือตกถังจะให้มาสามเก้าเก้าสามอ่าเพื่อนๆดูเลยสามเก้าเก้าสามเนอะซึ่งเขยบุรีรัมย์ให้เลขล่างมานะคะเก้าสามดังนั้นนะคะเลขปฏิทินกับเขยบุรีรัมย์จะมาชนกันนั่นก็คือเก้าสามสามเก้านั่นเองอันนี้ก็เลยฝากเอาไว้เป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคนะคะในการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแนวทางข้อมูลในการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะงวดที่สิบหกเดือนสี่เสือตกถังพลังเงินดีเข้านะคะห้าหกนะนะคะตัวเด่นนะคะห้าเนาะแล้วก็ชุดสองตัวเข้าห้าหกหกห้าด้วยดังนั้นวันนี้จ๋าก็ขอให้เพื่อนๆนะคะเฮงๆรวยๆจับเลยนะคะจับให้แล้วแล้วก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยถ้าถามตามความเป็นจริงอ่ะมีอยู่แค่สองชุดนะหกสี่กับเก้าสามแค่นั้นนะคะสำหรับตัวชนในอ่า ฟ้าใหม่เลยนะคะฟ้าใหม่งวดใหม่นะคะมาทันทีนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะจับลอตเตอรี่ไปไหนก็ขอให้ได้รางวัลรักจ๋าให้มากๆนะคะเดี๋ยวจ๋าจะสรุปให้เข้าอีกในครั้งนี้ในงวดนี้งวดวันที่สองพฤษภานี้ จะสรุปให้เข้านะคะใครที่ติดตามอยู่ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้เฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ